ค่ะอยากให้คุณเบิร์ตเล่าเกี่ยวกับโครงเอ่อเขาเรียกโรงเรียนใช่ไหมคะ CuriooKids ค่ะว่าเป็นมายังไงบ้าง
ค่ะ ก็ยินดีได้รู้จักนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้ความสนใจนะคะ ชื่อเบิร์ตนะคะ เป็นประธาน เจ้าหน้าที่บริหารของ CuriooKids Thailand นะคะ ก็ CuriooKids เปิดมา สาม ปีแล้วนะคะ ในเมืองไทย ตอนนี้เรามีอยู่ แปด สาขาด้วยกัน เเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากการที่เรามองเห็น gap การศึกษาว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยค่ะ การศึกษาอาจจะมีช่องว่างในเรื่องของระหว่างความรู้กับการนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะ ดังนั้นทางทีม CuriooKids International เนี่ยก็เลย คิดค้นโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะ ในการมีความมุ่งหวังว่าจะสร้างทักษะที่จำเป็นให้เด็กๆเตรียมความพร้อมสู่อนาคต ซึ่งทักษะแห่งอนาคตเนี่ยเราสอน สี่ วิชาด้วยกันนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษเน้นการสื่อสารให้เป็นพลโลกนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ เป็นการฝึก mindset แนวคิดต่างๆ เพื่อช่วยให้เด็กๆเนี่ยกล้าเป็นคนที่กล้าคิดริเริ่ม แล้วก็เอาไปลงมือสร้าง prototype ของตัวเองได้จริง ดังนั้นเขาจะสามารถมีมีคล้ายๆกับ sense ของการที่ทำอะไรแล้วลงมือทำจริงนะคะ แล้วก็เอามาสร้างเป็นโปรเจกต์ของตัวเองได้จริง ส่วนวิชาที่สามเนี่ยสอนเรื่องของ เอ่อ creative design คือการเป็น นักสร้างสรรค์ แล้วก็การแก้ไขปัญหาอย่างนอกกรอบนะคะ แล้วก็วิชานี้ก็จะช่วยในการสร้าง character ให้ตัวเขารู้สึกได้ถึงการรู้จักตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ มีความแข็งแกร่งทางด้านของ character แล้วก็จิตใจนะคะ ส่วนวิชาที่สี่เนี่ยเป็นวิชาเทคโนโลยี เพราะว่าบนโลกใบนี้ทุกวันนี้เราอยู่กับ เรื่องของ วิวัฒนาการค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเราต้องทำให้เด็กสามารถเป็นผู้นำของเทคโนโลยีมากกว่าที่จะเป็นผู้ตาม ก็ดังนั้น CuriooKids ก็เลยเอา สี่ วิชาเนี้ยค่ะมาสร้างเป็นหลักสูตรที่บูรณาการกัน แล้วทำให้เด็กสามารถสร้างเป็นผลงานฝึกทักษะจากการลงมือทำจริง ซึ่งเราเรียกว่า inquiry based แล้วก็ project based learning ค่ะ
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 การตอบตอบรับของผู้ปกครองที่จังหวัดขอนแก่นเป็นยังไงบ้างคะกับโครงการ
อ๋อยินดีดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็คือเนื่องจากขอนแก่นก็เป็นเมืองแห่งการศึกษานะคะ พื้นฐานของบุคลากรทุกท่านของในขอนแก่นเนี่ยแกให้ความสำคัญกับการทั้งพัฒนาไม่ใช่แค่วิชาการ แต่เป็นพัฒนาเรื่องของทักษะคู่ขนาน คือทักษะชีวิต ซึ่งเวลาเด็กๆมีสองอย่างทั้งวิชาการ แล้วก็ทักษะคู่ขนานที่เป็นทักษะอนาคตพวกนี้ค่ะ เขาจะโดดเด่น เพราะว่าเขาเรียนรู้ที่จะเรียนรู้เป็น นะคะเพราะว่าการเรียนรู้ในโรงเรียนปัจจุบันอาจจะเป็นลักษณะของการท่องจำดังนั้น เมื่อเขาได้รับแต่เขาไม่ได้ใช้การเอาไปสร้างให้เกิดความสำเร็จในชีวิตก็ยากขึ้น ดังนั้นผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านเลยค่ะก็จะเห็นความสำคัญของ ทักษะแห่งอนาคตคู่ขนานพวกนี้ค่ะเพื่อช่วยให้น้องๆเอาความรู้ที่มีอยู่ในโรงเรียน ออกมา apply สร้าง ทักษะติดตัวเองได้จริง
ค่ะ นี้อยากให้คุณเบิร์ตเล่าถึงกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบค่ะ
ค่ะ ค่ะคือของ Curio จริงๆแล้วเราตั้งใจให้เด็กได้มีโอกาสในการลงมือทำมากที่สุด ดังนั้นทุกๆ สาม เดือนเนี่ยจะมีการสร้าง project base ให้เด็กเอาสิ่งที่เรียนรู้จากในโรงเรียนเนี่ยค่ะออกมาสร้างเป็นโปรเจกต์จริง ซึ่งครั้งนี้เราคัดเลือกโปรเจกต์ที่เรียกว่า Smart Kids Smart City ออกมา เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดของความคิดสร้างสรรค์ การคิดถึงอนาคต ซึ่งไม่ใช่แค่ ตัวเขาแต่เป็นสำหรับการทำเพื่อแก้ไขปัญหา สิ่งที่บางทีอาจจะเป็นรุ่นผู้ใหญ่ทำไว้ปัจจุบันเนาะใช่ไหมคะดังนั้นเด็กๆรุ่นนี้ก็จะเป็นคนที่กลายเป็นผู้แก้ไขปัญหา
อืม
สิ่งที่พวกเรา <laughs> สร้างกันไว้ในโลกปัจจุบันนี้ ดังนั้นเหตุการณ์ของ Smart Kids Smart City เนี่ยก็จะเป็นการสร้างสถานการณ์จำลองค่ะ ให้เขาได้ลองคิดไปถึงอนาคตดูนะวันหนึ่งที่เขาจะต้องกลายเป็นคนที่สานต่อ
อืม
แล้วก็แก้ไขปัญหาในเมืองจริง เขาจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
อื ม
เริ่มจากทั้งแนวคิด ลงมือทำสร้างโปรเจกต์ โปรเจกต์ present เองได้ แล้วก็ในระหว่างการทำเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะว่าเด็กๆวัยแค่ขวบสองขวบสามขวบสี่ขวบเนี่ย
อืม
เขาต้องใช้ความพยายามเยอะในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราฝึกฝนเขาภายใต้โปรเจกต์นี้ก็คือทั้งความไม่ย่อท้อ การตั้งเป้าหมายเป็น การแก้ไขปัญหา คิดอย่างเป็นระบบ ดังนั้นสิ่งที่วันนี้ Smart Kids Smart City ตั้งใจทำขึ้นมาก็เพื่อเด็กได้ทั้งฝึก soft skill แล้วก็ เป็นนักแก้ไขปัญหาไปสู่อนาคตด้วย ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์ของโลกปัจจุบันค่ะ
อืม สำหรับเด็กๆรุ่นนี้ที่มาแสดงผลงานเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกไหมคะ
อันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะ
อ๋อรุ่นที่สามอืม
ใช่เพราะว่า CuriooKids เปิดมาสามปี
ค่ะ
ในในทุกๆปีการศึกษาก็จะมีการนำเสนอผลงานแบบนี้ตลอด แต่ว่าโปรเจกต์ที่เลือกมาให้เด็กทำจะไม่ตรงกัน
อ๋อ
จะไม่เหมือนกันค่ะ
อืมแล้ว
ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและเห็นมีถ่ายทอดสดของสาขาอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่ากิจกรรมนี้จัดพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ทุกสาขาจัดพร้อมกันทั่วประเทศ
อ๋อ
เพราะว่าเราเน้นว่าหลักสูตรมาตรฐานนานาชาติที่ทุกคนเอ่อเอ่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะคะ
อืม
ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย หรือแม้แต่อยู่ที่สาขาอื่นๆในในต่างประเทศ
ค่ะ
น้องๆเรียนเหมือนกันหมด ดังนั้นเลยเป็นเนื้อหาที่เป็นมาตรฐานนานาชาติจริงๆ
อืม
ที่ไม่ว่าเด็กที่จะอยู่ในออสเตรเลีย อเมริกา หรือเอ่อ Southeast Asia ซึ่ง Curio ก็เปิดทั้งหมดหลายเป็น สิบ ประเทศละ
โอ
นะคะ ดังนั้นหลักสูตรที่น้องทุกคนเรียนวันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่เหมือนกับเด็กทั่วโลกทุกคน
้ อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อยากให้คุณเบิร์ตช่วยฝากถึงผู้ปกครองที่ยังไม่ทราบว่าขอนแก่นเรามี CuriooKids ค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็หนึ่งในหนึ่งในจุดเด่นของหลักสูตรเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นหลักสูตรที่ตั้งใจทำเพื่อเด็กๆทุกคนจริงๆอะนะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อของเอ่อไม่ใช่แค่เพื่อของการ commercial อย่างเดียว แต่เราตั้งใจที่อยากจะสร้างให้เด็กรุ่นปัจจุบันเนี้ยเขาอยู่ได้ในโลกอนาคตจริง พี่เบิร์ตเชื่อว่า การเป็นพ่อเป็นแม่วันนี้สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็น่าจะเป็นว่าลูกๆเราจะอยู่อย่างไร เราจะสามารถส่งเสริมให้เขาช่วยเหลือตัวเอง เอาตัวรอดในสังคมภายภาคหน้าโดยขณะที่ไม่มีเรา ได้อย่างไรจริงไหมคะ ดังนั้นทักษะพวกนี้วันนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่เราให้เขาได้ เราก็เป็นสิ่งเดียวเลยแหละที่ติดตัวเขาไป ไปจนโตนะคะ ดังนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยเน้นมุ่งหวังจริงๆว่าอยากที่จะให้พัฒนาทั้งแนวคิด พัฒนาทั้งกายภาพ บุคลิกภาพ ศักยภาพ ทักษะ ที่จะทำให้น้องๆทุกคน ไม่ว่าวันหนึ่งเขาจะเรียนเก่งไม่เก่งไม่สำคัญเลย เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังว่าเด็กทุกคนต้องออกมาเป็นบล็อกเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพไม่เหมือนกัน Curio เป็นแบรนด์หนึ่งที่เห็นความสำคัญของความแตกต่าง ของแต่ละตัวบุคคล ดังนั้นจึงสำคัญมากที่วันนี้เราค้นหาความถนัด นะคะ ส่งเสริมเขาขัดเกลาให้จนกลายเป็นทักษะและพฤติกรรม แล้วจากพฤติกรรมพวกนี้จะส่งเสริมให้เขากลายเป็นผู้ที่เรียนรู้ที่จะเรียนรู้เป็น นะคะ แล้วทักษะในการเรียนรู้ที่จะเรียนรู้เป็นเนี่ยก็จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต ไม่ว่าเขาเจอปัญหาอะไรในอนาคต เขาจะคิดแก้ไขปัญหาเองได้ ดังนั้นเราคาดหวังว่า เมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรืออย่างในขอนแก่นเอง การที่ เด็กๆหลายคนทุกวันนี้เป็น depression เนาะ ซึ่งมันเกิดจากสภาพสภาพสังคมที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถูกตัดสิน ใช่ไหมคะจาก standard หรือมาตรฐานที่อาจจะถูกวางไว้ด้วยความไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ว่ามันเป็นมาตรฐานสังคมที่ถูกวางไว้
ค่ะ
แล้วการที่เด็ก ขาดทักษะในการที่จะปรับตัว หรือจะสร้างมีความคิดสร้างสรรค์แก้ไขปัญหาอย่างนอกกรอบเนี่ย เมื่อเขาหาทางออกไม่ได้ เขาก็จะเกิดอาการกังวลใจและเครียด
ค่ะ
จนกลายเป็นส่วนมากที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ จากเท่าที่เห็นเลย เด็ก สิบยี่สิบ คนมีความกังวลใจและความเครียดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ซึ่งเป็นอัตราที่ไม่น้อยแล้ว
อืม อืมอืมอืม
นะคะ ดังนั้นเราคาดหวังว่าถ้าอย่างวันนี้ Curio เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นเพื่อนคู่คิดผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะที่ติดตัวเขาจริง ทักษะที่เป็นทักษะอนาคตต่างๆ soft skill ทักษะภาษาอังกฤษ เพราะเราสามารถใช้เราใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดในการเรียนรู้ ถ้าจะสังเกตเห็นได้ว่าเด็กทุกคน present เป็นภาษาอังกฤษด้วยความเป็นธรรมชาติและใช้เป็นภาษาแรก
อืม
นะคะ แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมที่สามารถที่จะสร้างทั้งรากฐานชีวิต ความมั่นใจ แล้วก็โอกาสในชีวิตของเขาในอนาคต วันนี้ก็เลยอยากขอฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ด้วยด้วยความตั้งใจของทั้งทีมงานคุณครู แล้วก็ CuriooKids เองก็มีทั่วประเทศนะคะ ปัจจุบันนี้เรามีอยู่ แปด เป้าหมายในการขยายก็จะอยู่ที่ สามสิบ สาขานะคะปัจจุบันนี้เราขยายประมาณปีละ
อืม
สี่ สาขา
อ๋อ
นะคะ ดังนั้นก็จะกลายเป็นหลักสูตรหนึ่งที่เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนเข้าถึง แล้วก็ แน่นอนอาจจะมี จุดที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจบ้างว่า CuriooKids เป็นใคร แต่เบิร์ตเชื่อว่าถ้าวันนี้คุณพ่อคุณแม่มองว่าอยากหาสิ่งที่สร้างความเป็นตัวตน สร้าง ทักษะที่ติดตัวเขาไปโดยเราให้เขาได้ ตั้งแต่เล็กๆเนี่ย Curio เป็นเป็นหลักสูตรที่ ตอนนี้ได้รับรางวัลว่าเป็นหลักสูตรที่มีความคิดสร้างสรรค์อันดับหนึ่งของโลก นะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับระดับมาตรฐานสากลแล้วจากปีที่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการสอนมาตรฐานหลักสูตร แล้วก็แนวคิด behind หลักสูตรเนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้เราในฐานะผู้ปกครองเบาใจ ได้จริงๆ แล้วก็ช่วยให้เด็กสามารถกลายเป็นบุคลากรหรือหนึ่งในสังคมที่เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆ ก็ขออนุญาตฝากผู้ปกครองทั้งผู้ปกครองที่ขอนแก่น ผู้ปกครองที่อุดรธานี โคราช อยุธยา ชลบุรี แล้วก็กรุงเทพก็มีทั้งฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลเวสต์วิลล์แล้วก็หลายๆ สาขาหลังจากนี้ก็จะทยอยเปิดค่ะ ก็เชื่อว่าหลักสูตรอันนี้ก็จะช่วยตอบโจทย์ผู้ปกครองทุกท่าน ค่ะ
ขอบพระคุณคุณโบ๊ทมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ